น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำเสนอในหัวข้อ ลืมแก้บน ชีวิตตกต่ำ ดวงตก ทำบุญไม่ขึ้น ผิดคำสาบานเอาไว้ แนะนำ วิธีการถอนคำสาบาน คำอธิษฐาน คำสาปแช่ง ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากใครเคยไปไหว้บนบานอะไรไว้ และได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว ก็ต้องไปทำการแก้บน แต่ถ้าหลงลืมไปว่าเราได้ไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไว้ และบนไว้ด้วยอะไรนั้น ถ้าจำไม่ได้ก็มีวิธีการที่จะช่วยแก้บนได้แบบง่ายๆก็คือการจุดธูปกลางแจ้ง วิธีการคือ จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง แล้วยกมือกล่าวว่า หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยบนบานศาลกล่าวไว้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอให้หลุดกัน ด้วยการตักบาตร เพื่อเป็นการแก้ ณ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ หลังจากนั้นให้ไปทำบุญด้วยการตักบาตร สามวันติดต่อกัน ซึ่งการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เมื่อครั้งอดีตชาติ หรือชาติปัจจุบัน ในบางครั้ง เราก็พูดบนบานศาลกล่าวเอาไว้ แต่กลับลืมไปแก้บนตามที่ขอไว้ ซึ่งมีวิธีการแก้บนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อนที่เราจะทำการถอนคำสาบาน หรือคำอธิษฐานแก้บนต่างๆ อันดับแรก เราต้องสร้างบุญใหม่ เพื่อเป็นการปูทางของบุญ เนื่องจากอุปสรรคที่เราพบเจออยู่นั้น มาจากการที่เรามีบุญเก่าไม่เพียงพอ สอง อุทิศบุญใหม่ที่เราทำนี้ ให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือดวงวิญญาณทุกดวงที่เราเคยล่วงเกินไป ได้ทราบถึงสิ่งที่เราได้ตั้งใจจะทำให้ ซึ่งนี่ก็คือการขอขมาลาโทษ โดยการสร้างบุญนี้ ทำได้หลายอย่าง อาทิเช่น การทำทานกับผู้ยากไร้ หรือการทำบุญกับสถานศึกษา การใส่บาตร การทำสังฆทาน หรือการบริจาคต่างๆ สาม สวดมนต์ นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งจิตใจให้สงบนิ่ง ยึดมั่น แน่วแน่ และมีความศรัทธาด้วย วิธีการถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญ ในครั้งนี้จะหมายรวมไปถึงการสาบาน หรือไปสาปแช่งใครต่อใคร ที่เคยโกรธแค้นเคืองไว้ด้วยเช่นกัน ด้วยการตั้งจิตให้มั่นคงเสียก่อน แล้วกล่าวตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วย อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจททาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทธาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทัทธาราปิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาปแช่ง คำบนบานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปด้วยความพยาบาท เบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยปัญหา ไม่ประกอบด้วยบารมี ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติก็ดี ลูกน้อมขออำนาจคุณพระบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณี ได้โปรดเป็นสักขีพยาน ในการที่ลูกขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาป คำบนบาน คำสัญญา ร้อยหน พันหน ณ การบัดนี้เถิด ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ณคร โมคร พุทคร ทาคร ยะคร ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง และณการบัดนี้ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ขอถือเพลานี้ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน นับตั้งแต่อดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ จวบจนถึงปัจจุบันชาติ ที่เคยได้ล่วงเกิน เบียดเบียนท่าน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเป็นทุกข์ จะระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตามที บัดนี้ ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน โปรดเมตตาอโหสิกรรมต่อกัน นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะสร้างบุญกุศล หมั่นบำเพ็ญบารมี อุทิศต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ขอทุกท่านจงน้อมรับ อนุโมทนา สาธุการ และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 เคล็ดวิธีที่นำมาให้รับทราบนี้ เป็นวิธีการถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญ ที่รวมเรื่องคำสาปแช่งไว้ด้วย เพราะเราอาจจะเคยแค้นเคืองคนอื่นเขา จนไปสาปแช่งอะไรไว้ มันจะย้อนเข้าหาตัวเอง เมื่อช่วงที่ดวงตกเอามากๆ เป็นช่วงที่วิบากกรรมไม่ดีมาส่งผลเต็มที เป็นวิธีที่แสนง่ายดาย แต่ได้ผลซึ่งไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย และไม่เสียเงินมาก หรือไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว และเป็นการเปิดทางใหม่ของตนเอง ไว้อย่างยาวเลย เพราะกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน ที่ถือว่าเป็นที่สุดของการเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ต้องเกิดมาอีกหลายชาติ กว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน แต่ที่สำคัญมากๆก็คือ เมื่อได้วิธีถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ ถอนคำสาปแช่งแล้ว อย่าได้ไปทำอีกเป็นเด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็น การอธิษฐานเพื่อสร้างบุญกุศล สร้างกรรมดี เพราะจะต้องมานั่งแก้ไขในเรื่องนี้ ตลอดเวลาของชีวิต ท่านที่เจอเรื่องหนักๆ อุปสรรคต่างๆ มาตลอดชีวิต แนะนำว่าให้ทำการถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ ด้วยบุญนี้ทุกครั้ง หรือเท่าที่นึกได้ตลอดเวลา ก็จะดีต่อท่านมาก ทำเถอะ ไม่ได้เสียเวลา เสียเงินอะไรเลย หากชีวิตยังพบกับอุปสรรคอีก ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่า เรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว สร้างกรรมไม่ดี และกรรมดีมามากมาย เมื่อกรรมไหนส่งผลแล้ว ก็จะจบสิ้นไป กรรมอื่นก็ต้องเข้ามาส่งผล เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม แต่แก้ไขได้ด้วยการสร้างกรรมดีใหม่ ที่เป็นกรรมหนักฝ่ายดีให้มากตลอดเวลา เพื่อพาตนเองหนีกรรมไม่ดี ยิ่งทำมากเท่าใด กรรมไม่ดีนี้ ก็ตามไม่ทัน มาส่งผลไม่ได้ ชีวิตก็จะพบแต่เรื่องดีๆ มีโชค มีลาภ มีความสุข ได้ทุกสิ่งที่ถูกทำตลอดชีวิตที่น้อยนักนี้แน่นอน นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ